สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่ฮักแพงทั้งหลายครับผม นายสีน้ำ จันทร์เพ็ญนะครับ มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่า แฟนๆครับ พันธุ์แท้ของพ่อใหญ่น้ำติดตามรับฟังหลายท่านครับ สอบถาม อันเว้าเรื่องอื่นมาก็หลายล่ะ บ่เห็นเจ้าเว้าเรื่องเกิด เรื่องแก่ เรื่องเจ็บ เรื่องตายแน่ว่าซั่น ว้าย มันบ่จักเว้าปานใดเด้ เรื่องตาย มันเรื่องธรรมะธัมโมเนาะ ฟังยากตั๊ว แต่ว่าก็พยายามครับ ศึกษาอยู่ดอก เพิ่นได้ฟังเรื่องสวรรค์ บัดนี้ยังเหลือเรื่องเปรต เรื่องนรก เรื่องอสุรกาย โห หลายเลยครับ ตั้งแต่ครับ เบิ่งศึกษานำกิ่งโทรศัพท์ 0895708640 ที่จริงแล้วครับ สัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกนี่ครับ ในภูมิทั้งสามนี่ กำเนิดของสัตว์นี่มันมีอยู่ พวกที่ไปเกิดมันมีอยู่สองอย่างเด้ การกำเนิดของสัตว์นี่อาศัยเหตุสองอย่าง เพิ่นว่าเป็นเครื่องนำ ก็คือหนึ่ง กุศล ก็ได้แก่บุญกุศลที่บุคคลกระทำ เอิ้นว่าครับ นี่ล่ะ บุพเพกตปุญญตา อันนี้เป็นเครื่องสนับสนุน สอง อกุศลก็ได้แก่ครับ ความชั่ว ซึ่งบัณฑิตนินทา เพิ่นบ่มัก ทั้งสองประการนี้ครับ เป็นเครื่องนำสัตว์ให้ไปเกิดในที่ต่างๆ ภพต่างๆ ภูมิต่างๆ บาดนี้สิ่งสนับสนุนนี่ครับ ในการเกิดนั่น มันมีอยู่สองอย่างนี่ สองอย่างก็ได้แก่หนึ่งแหละครับ ธาตุทั้งสี่ ดินน้ำลมไฟนี่แหละ สองก็ได้แก่ขันธ์ ขันธ์หยังเนี่ยครับ ขันธ์ห้า บ่แม่นขันธ์ล้างหน้าเด้ ขันธ์ห้าก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และธรรมธาตุเจ็ด ก็มีจิตตังแน่ ความคิดแน่นะครับ แล้วก็ภวังค์แน่ ความเกิด ซึ่งนำปฏิสนธิ เอาวิญญาณเข้าไปเกิดในภพทั้งสาม นี่ครับ มาในกำเนิดของสัตว์มันมีอยู่ กำเนิดของสัตว์นี่เนาะ อันเว้าให้มันละเอียดจักหน่อย คันเว้าบ่เบิดมันสิครับ เป็นกะไลกะไลอยู่ ขอโอกาสกันแล้วกัน เมื่อท่านถามก็ตอบไป ในสิ่งที่ผมคำฮู้เด้ คันสิ่งบ่ฮู้ผมก็บ่ตอบเด้ ผมตอบบ่ได้มันผิด จนกว่าสิแล่นหาครูบาอาจารย์เนี่ยครับ ลางเทื่อไปหาครูบา เอ้า ข้อยก็เบิ่งหนังสือเจ้านี่แหล้วโยมเอ้ย เพราะว่า ก็ได้สนทนาธรรมนำเพิ่น ก็ดีไปแนวหนึ่ง บ่ได้น้อยก็ได้หลาย บัดนี้นะครับ กำเนิดของสัตว์เนี่ยมันมีอยู่สี่อย่างนี่ สี่อย่างนี่ก็คือหนึ่งล่ะครับ ชลาภุชะ ชลาภุชะนี่ก็เกิดในครรภ์ได้แก่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานบางจำพวกนะครับ อัณฑชะนี่เกิดในไข่ก็ได้แก่ครับไก่แน่นกแน่ นะต่างๆเนี่ยนะครับสัตว์ปีก สังเสชะอันนี้เกิดในครับเท่าไข่ อันพวกนอนนี่พวกขี้กระเดือนนั่นสินะครับ แล้วก็อุปติกะ อุปติกะเนี่ยหมายความว่าปรวดนะครับผุดขึ้นมาเอง พวกมันนี่เกิดปรวดขึ้นมาเลยได้แก่เทวดาแน่สัตว์นรกก็ผุดขึ้นมาคือกันดิ นี่ บาในการนะครับเรียกว่า กำเนิดเนี่ยมันจัดเป็น กลปะหรือว่ามัดฟ่อน มัดฟ่อนกลปะเนี่ย คันที่จัดตามสมุฏฐานที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับอีพอเราว่ามันมีอยู่4อย่างเลย เราว่า มันมี4อย่างนี่ลูกเลยเราว่า กรรมสมุฏฐาน มีกรรมเป็นที่ตั้งหนึ่งเด้อเราว่า จิตตสมุฏฐานมีจิตเป็นที่ตั้งนะครับหนึ่งเด้อ อุตุสมุฏฐานก็มีฤดูเป็นที่ตั้งเนี่ย เราบอกมัดก็คือรูปอาศัยจิตและฤดู นำให้ถือปฏิสนธิ7อย่าง ก็คือจักขขุหนึ่งโสตะหนึ่งฆานะหนึ่งนะครับชิวหาหนึ่งกายหนึ่งความเป็นยิ่งหนึ่งและความเป็นชายหนึ่งนี่แหละครับมัด ฟ่อนนั่นได้แก่ อาการ32ร่วมกันให้มันเกิดเป็นมนุษย์นี่ครับ นี่ มันยังเป็นมนุษย์เท่านี่ล่ะ แล้วบัดที่นี่ครับ เพิ่นก็บอกว่าอันฟ่อนนี่ก็คล้ายๆกับที่เปรียบเราเขาก็คล้ายๆกับว่า มันเป็นอาการ32นะครับ ตัวเฮานี่ครับเพราะว่าคนเฮาต้องอาศัยนะครับ อาการ32นี่ ถ้าขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไปไม่ได้ครับ เฮาจะเอิ้นว่าคนพิการ คนบ่สมบูรณ์จังซี่นะ ต้องอาศัย32นี่ บัดนี้มันมีอีกอย่างหนึ่งแล้วว่าคันสมัยซุมื้อคนบ่ค่อยสังเกตดอกแต่ก่อนเขาเจ้าสังเกตเด้ คันลูกสิลงมาเกิดนั่นสินะครับแต่งการแต่งงานกันแล้วลงสิมาเกิด ปั๊บนี่แม่นี่ก็ต้องฝันทันทีเลยเด้ สิรู้จักเลยว่าลูกเจ้าของเป็นจังไดจังไดแต่สีหนาเพิ่นว่า ฝันแบบใดความฝันของแม่ก่อนที่สัตว์จะถือปฏิสนธิในครรภ์นั้น ถ้าหากว่าแม่ฝันว่าได้เห็นครับปราสาทราชวัง ประดับด้วยแก้วแหวนเงินทองมาบมีบมาบมีบอันนี้ผู้ที่น่าเกิดนะครับอันนี้มาจากสวรรค์เด้ อันแม่เว้าให้ผัวอันเมียได้เว้าให้ผัวฟังว่าข้อยฝันนั้นนั้นสิ ไปหาผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นบอกโอ้ลูกสูมาจากสวรรค์ตัวนี้ เลี้ยงดีๆเด้อล่ะ ถ้าฝันเห็นเนี่ยครับป่าเขียวชอุ่ม นะมีแต่ป่าไม้ป่าไหลเดี๋ยวไปเขียวอื้อคือ ผู้มาเกิดอันนี้มาจากครับ สัตว์เดรัจฉาน เพิ่นบอกเป็นสัตว์มาเกิดอาจจะหมูหมากาไก่มาเกิดเป็นคน ถ้าฝันเห็นคนถือจองจำใส่นะครับโซนะครับหรือว่ากินของบูดของเน่าของเหม็น ถ้าแม่ฝันเห็นนี่ผู้ที่มาเกิดเนี่ยมาจากนรกเด้อ อันนี้เลี้ยงให้ดีๆ สอนดีก็ได้ดีได้สอนบ่ดีก็ไปบักไงเลยครับอนาคตก็ นอนในตารางส่วนใหญ่ ถ้าฝันแนวนี้ คนเกิดใหม่ๆนี่ เราบอกว่าต้องสังเกต ที่พ่อว่า สังเกต เวลาเราไปเฮ็ดน้ำหมอกน้ำมนต์นี่เขาเจ้าว่าปู่แม่แม่ม่านแม่หยังนี่ ผัวแม่พอเขาเจ้านั่งอยู่แล้วก็จะว่าสูสังเกตเด้อลูกสูคันมันออกมาเบิ่งแน่ มันสิฮ้องไห้บ่คือมันยิ้มบ่คือมันเสยบ่เราว่าสูต้องเบิ่งกันดีเอาหมายความว่าไงพ่อใหญ่เอา เด็กน้อยออกมานี่เกิดใหม่ๆลางคนก็ยิ้มแม่นบ่ลางคนก็ไห้แม่นบ่ลางคนก็เสย ทั้งสามอย่างนี่แหละครับถ้าสมมุติว่าผู้ที่เกิดมาแล้วยิ้ม แย้มแจ่มใสอันนี้เด้อ ซุ่มนี่มาจากสวรรค์เด้ เป็นหยังจังยิ้ม เพราะว่าเคยเห็นเนี่ยครับพวกฟ้อนพวกลำ พวกร้อง แล้วก็หัวเราะ แล้วก็ยิ้มผมมีความสุขเด้ นี่มาจากสวรรค์ ผู้ที่เกิดมาแล้วไห้อย่างเดียวแม้แต่ไห้ เฮ็ดได้ก็บ่ฟัง ยังมาแขนให้เบิ่งมันก็บ่เบิ่งมีแต่ฮ้องมีแต่ไห้ อันพวกนี้ครับมาแต่ไสหมู่เจ้าจักบ่มาจากนรก เป็นหยังยังไห้เพราะว่าถูกนาย นิรยาบาลบังคับ ได้รับทุกขเวทนา ถึงความเก่าความหลังขันขึ้นพ่อก็ไห้ฮ้องไห้ไป นี่ ผู้ที่เกิดมาแล้วบัดนี้นิ่งใส แล้วว่า ที่พ่อว่าอันซุ่มนี่มาจากป่าหิมพานต์เด้อสู พอบ่รู้เรื่องราวของมนุษย์ก็เลยนิ่งเฉยว่าซั่นเนี่ย อันกูว่าให้ฟังซื่อๆเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ละผมว่าสิเด้ ถ้าพ่อผมเนี่ยว่าแต่สูๆกูๆมึงเด้ปานกับหลวงพ่อคูณเด้ เราก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานนั่นนะ ยามเวลาเขามาหา มื้อนี้ลากันซะก่อนเด้อพ้อกันมื้อใหม่ ตอนต่อไปพุ่นละ มีหยังก็แนะนำไปเด้อ 0895708640 ฟังแล้วคืออยากได้ไว้ไปอ่านไปศึกษาเอาไว้เป็นมูลมั่ง นะครับหนังสือมูลมั่งดั้งเดิมพ่อใหญ่น้ำนี่โอ้มันดีมีประโยชน์ได้ผมจะบอกให้เด้อ เรียนหลายๆอ่านหลายๆห้วยได้ประโยชน์หลาย ฮีตคองประเพณี มีเบิดอันอยู่หั่น อยู่ดีมีแฮง สำบายดี สวัสดีครับ